คลิปนี้ต้องมอบเสียงตบมืออย่างรัวๆ ให้กับนายกสโมสรไลออนนครปฐมไลออนอัมพรรวยธนาพนิช หลังจากที่ช่วงเช้าทำกิจกรรมเลี้ยงอาหารผู้ที่มาบริจาคโลหิตที่วัดไร่ขิงแล้ว หลังจากนั้นยังไปดูอาคารเรียนที่โรงเรียนวัดท่าข้ามอำเภอสามพรานที่ต้องการการบูรณะปรับปรุงซ่อมแซม และหลังจากนั้นไปตรวจสอบศาลาอเนกประสงค์ที่รพสต.ท่าข้าม เพื่อที่จะทำพิธีการส่งมอบอย่างเป็นทางการต่อไป ต่อจากกิจกรรมนั้น เธอก็ได้มาลงพื้นที่หมู่ 5 ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร มาดูผู้ป่วยตาบอดที่มีปัญหาทางด้านโรคไต โรคมะเร็ง ทำการพูดคุยเพื่อที่จะหาแนวทางในการช่วยเหลือสนับสนุนต่อไป
เชิญไหนครับ
สวัสดีครับผมแล้วคุณลุงเป็นอะไรเอ่ย
ผู้สูงอายุครับ
โอ้สูงอายุ
เป็นต่อมลูกหมากเป็นเกาครับ
อ๋อโอเค
แต่ต่อมลูกหมากหายไปแล้วเข้ามาก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ โอเคครับ
หรือจะขึ้นข้างบนไหมครับ
ข้างบนมีอะไรฮะ
ก็ดูว่าความเป็นอยู่ผมเป็นไงครับห้องนอน
อ๋อ
อยู่ข้างบนเหรอคะ
ครับ
งั้นไปดูหน่อยนะขออนุญาตนิดนึง
ครับครับครับเชิญครับ
ขออนุญาตนิดนึง
ขึ้นดี
ขออนุญาตนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ตาบอดแล้วหูตึงด้วยป่ะ
ๆใช่ครับ ไม่ครับปกติครับ
อ้าวแล้วทำไมใส่ไอ้ ที่หู
เรียปลั๊กเหรอ
เออ
มันปวดหูครับ
อ๋อปวดหูเหรอ
อ๋อเออเขามีอาการปวดหู
ครับ ครับ
อ๋อ
เชิญครับ
ขออนุญาตโอ้โหบันไดชันน่าดูเลยนะ
ครับ
โอ้ โหเหมือนมาเที่ยวถ้ำเลย เออ เออโห
เก้าอี้ครับ
เออ
เก้าอี้พี่ก็นั่ง
เหมือนมาเที่ยวถ้ำเลย
ที่
อ๋อพักอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้อยู่หลายครอบครัวเลยเนาะ
ไม่ครับข้างบนจะเป็นน้องแฟนครับ เราอาศัยน้องแฟนอยู่ครับ
โอ้ โอ
ผมมาเป็นคนสาทรผมไม่ได้คนที่นี่
้ อ๋อโอเค
พอดีเรามาคบกันเมื่อตอน4 ปีที่แล้ว
โอเค
ครับ
เอาทำไมนั่งพื้นด้วยกันดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่นั่งข้างบนก็ได้ครับเพราะว่าผมมันสกปรก
อ่ะ อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
สืบได้ค่ะ
เกิด2518ครับ
เดือนอะไร
24 มีนาครับวันจันทร์24 มีนา2518
โอ้ย 18ก็ปีนี้50แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 50 ครับเนี่ยวันที่24เนี่ย50ครับมีนา
เออ อ่ะ ของพี่นี่อายุเท่าไหร่เอ่ย
39ครับห่างกัน10 ปีครับ
เฮ้ย อ่า ได้สามีเด็กเอง
อืม
แล้วเราเป็นไตด้วยเหรอ
ใช่ครับเบาหวานขึ้นตาครับปกติตาพี่ผมจะเห็นเป็นคนปกติใช่ไหมครับ
เออ
แต่มันตาบอดครับ
แล้วนี่ทำอะไร
ฟอกไตครับ
คือมันคืออะไรไอ้ปุ่มสองปุ่มเนี่ยคือ
ก็เนี่ยคือเส้นเลือดที่เข็มต้องแทงเขาผ่านพวกการฟอกเลือดนะครับ ตอนแรกโทษนะครับพี่ตอนแรกปกติมันจะฟอกที่หน้าอก
อ่า
แล้วทีนี้มันย้ายเส้นมาที่นี่
แล้ว
แล้วทำไมถึงปูดคะ
มันคือการ เรียกว่ามันเป็นก้อนไตอะพี่
อ๋อโอเคโอเคเหมือนแผลเป็นนะเหมือนแผลเป็น
เป็นแข็งขึ้นมาใช่มันแผลเป็นครับเนี่ยมันก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลาเปิด
อืม
คือครั้งนี้จะไปยุ่งอะไรกับมันไม่ได้เลย
อืม
จะไปวัดความดันก็ไม่ได้อะไรไม่ได้เดี๋ยวเส้นมันดับ ถ้าดับปุ๊บผมจบเลย30,000
อ๋อ30,000ที่เปลี่ยนท่อมา
ใช่ต้องทำท่อใหม่ ปกติอะผมอยู่กันอะไม่ได้มีอะไรหรอกผมก็ซื้อนู่นซื้อนี่เข้าห้องเข้าอะไร
อืม
ทีเนี้ยเขาอะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่แล้วอะเขามีอาการเป็นแผลข้างในปาก ผมก็ไปซื้อยากินยาอะไรมาให้พ่นทีนี้มันไม่หายก็เลยไปหาหมอฟันว่าฟันเนี่ยมันขูดไหม
อืม
มันไม่ใช่ขูดมันเป็นเชื้อมะเร็งมันอยู่ที่กระพุ้งแก้มอะพี่ ตรงเนี้ย
อืม
มันก็ลามไปเรื่อยจนมาเป็นนิโคนลิ้น ตอนเนี้ยลิ้นเขาอะเหมือนลิ้นงูแล้ว ข้างล่างนี่มันเป็นพังผืดตรงเนี้ยมันแตกออกมันปี
อืม อืม
มันปีออกผมก็เลยไปให้หมอที่กระทุ่มแบนรักษา
ครับ
ทีนี้ เราอ่ะเขาบอกว่าหนึ่งต้องถอนฟันหมดปาก สองเราต้องเจาะคอ ผมไม่ได้ว่าอวดเก่งหรืออะไรนะ
อ่า
ผมมาทำร่วมกตัญญูมาก่อนที่ตาผมจะบอด
อืม
คือถ้าผมส่งเคสอะสภาพถ้าเจาะคอไม่มีทางรอด ไม่เกิน1
อ่า
เดือนหรือ1 อาทิตย์ก็จะไป
ใช่ใช่ใช่มันจะติดเชื้อด้วยอะไรด้วยอืม
มันจะติดเชื้อ แต่ผมทางนี้เขาไม่ให้ เขาไม่อยากให้ผ่าพ่อเขาไม่อยากให้ผ่าน้องเขาก็ไม่อยากให้ผ่า
อ๋อคนเมื่อกี้พ่อเขาเหรอ
ใช่พ่อครับพ่อเขา70
อ๋อ
กว่า78แล้ว
อืม
แล้วก็ พอดีเราไม่รักษาตรงนี้ เราไปรักษาทางจีน
อืม
โดยที่ว่าหากงให้เจียท่านก็แมะให้
อืม อ่าแม่ยา
แม่ยาให้ท่านอยู่ที่นครชัยศรีผมก็ไปหาท่านทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย
อืม
เสร็จปุ๊บทีนี้เขาให้เอาใบขี้เหล็ก3 กำมือ
อืม
ใบมะละกอ9 ใบมาต้มกินกับกินมะขามป้อมที่พี่เห็นมะขามป้อมอยู่ข้างล่างเยอะๆนะคือตอนนี้อากงให้กินแต่มะขามป้อม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เพราะว่าอากงบอกว่าชีพจรด้านซ้ายตอนเนี้ยมันดับไปแล้ว ที่จริงเขาต้องตายไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้ว อันนี้พูดกันตรงๆเลยผม
อ่า
ไม่ได้นี่คือเรารับรู้มาไงเราก็จะบอกงั้นแล้วเขาบอกว่าภายในปีเนี้ยไม่น่าจะรอด เพราะดวงชะตาเขาอันนี้ไปแล้ว หมดอายุขัยแล้ว
อ่าถามว่าเรานี่รักเขาไหม
โอ้เต็มที่เลยพี่ผมรู้ว่าเป็นนี่แบบผม
เหรอ
คือผมยอมเหนื่อยทุกวันอ่ะผมฟอกไตปกติคนฟอกไตต้องพักใช่ไหม
ใช่
ผมไปนั่งขายลอตเตอรี่ต่อ
ใช่เห็นแล้วเห็น
ฟอกเสร็จ10 โมงขายลอตเตอรี่ต่อขายลอตเตอรี่เสร็จสายบ่าย
อืม
2ผมกลับไปนอนประมาณชั่วโมงเนี่ย
อืม
แล้วผมก็ ไปต่อ
แล้วเราจะยินดีอยู่ดูแลเขา
ผมว่ายินดีอยู่แล้วถ้าเป็นคนอื่นผมไม่ได้ว่านะเขาไปนานแล้ว
ต่อไป ครับ ครับ
ต้องมาหาเงินให้เขาตลอดตลอด
ครับ
ทุกวันนี้ผมเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยผมก็ให้เขาคนเดียวเลยนะ
ครับ ทีนี้ถามว่าตอนเนี้ยเรามีสิทธิ์เกี่ยวกับรัฐบาล support อะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้มีประกันสังคม คนทุพพลภาพผมบอกตรงๆว่าผมมาได้ 5,700 ต่อเดือนเพราะผมเป็น2โรค
อืม อ่าอ่า
ของเขาได้ 2,400 หนึ่ง
อืม
เราไม่พอหรอก
ครับ
เพราะว่าค่ารถเวลาไปฟอกไตวันละ120 บาท
ครับ
ไหนผมกินอีก
ครับ
นะครับแล้วไหนผมต้องซื้อนมต้องซื้อน้ำเกลือให้เขาอีก
ใช่
เพราะตอนเนี้ยที่เขาเป็นใหม่ๆอ่ะผมหมดรวมๆแล้วก็ประมาณ 40,000 50,000 แล้ว
ครับ
ตอนเนี้ยผมใช้หนี้ลดเหลือลงมา อันนั้นประมาณ 16,000 สมาคมอีกประมาณ9,000เพื่อนผมอีก3,000พี่ศิลาอีก1,000
ครับ
เนี่ยที่รวมๆที่เหลือที่ต้องใช้เขาเนี่ย
ครับ
ครับ ก็เนี่ยผมมีอยู่แค่เนี่ยแล้วนี่ก็จะได้โครงการปลากระป๋อง ของยูนิคอร์นมันเป็นสัมปทาน
อ่า อ๋อเอาปลากระป๋องมาขาย
ใช่เอากระป๋องมาขายเอากระป๋องมาขายแต่ตอนเนี้ยเรายกให้เขาหมดเลย
อาหารห้าค่ะ ห้า
ให้เขารับซื้อไปในราคา15,000 ถึง 16,000เราก็ได้เท่ากับสองคนเพื่อจะเอาก้อนนี้มาปลดหนี้เพื่อจะได้เบาภาระลง
แต่เราตัดตอนไปแล้วเราไม่มีรายได้อะไรจากตรงนั้นแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีก็คือรับจบ
เออ คือขายขาดไปแล้ว 15,000 16,000ขายขาดไปแล้วอืม
ใช่ขายขาดเนี่ยประมาณมีนาเนี่ยจะได้
อืม
เพราะผมเพิ่งจะไปเซ็นสัญญามา
เอา แล้ว ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็มีกินข้าวซื้อข้าวกิน
อืม
วันหนึ่ง30 บาทตก50 บาท
อืม
พอซื้อกลับผมยังกินสองมื้อ
อืมอืม
แล้วแฟนอะหนักๆก็คือจะมีผลไม้ตรงที่ว่าสับปะรด
ครับ
ฝรั่ง
ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งซื้อได้ประมาณสองหนเพื่อจะมาปั่นให้ทางสายยาง
ครับ ครับ
แล้วก็กินควบคู่โดยเอาตัวเนี้ยกินเข้าไปนม
นม
เราก็จะมีไข่ขาว
อืม
ไข่ขาวที่พี่สั่งกันตามซีพีอ่ะผมจะไม่เอามันแพง
อ่า อ่า
ผมจะไปซื้อร้านป้าอุ่นที่ตลาดกระทุ่มแบนขวดละ20
อ่า
บาท
อ่า
ขวดหนึ่งก็น้ำขวดละ10 บาทอะพี่
อ่า
ขวดหนึ่งจะได้อยู่ สองมื้อ ขวดหนึ่งเท่ากับ 2 วันขวดหนึ่ง
กินไข่ขาว กินไข่แดงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับผมก็กินไข่แดงไม่ได้เพื่อกระตุ้นเม็ดเลือดขึ้นมา
กระตุ้นมะเร็ง อ๋อโอเคโอเค
มันจะสร้างเลือดขึ้นมา
ครับ
ครับ
เพิ่มเติมค่ะ
เออเพิ่มโปรตีนนะ
เพิ่มเลือดค่ะ
แล้ว ก็คือ ค่ารักษาเนี่ยรัฐบาล support
ใช่ค่ารักษา
เนาะแต่ค่ากินค่าเดินทางเนี่ย
ค่ากินค่าเดินทางคือผมจ่าย
มันต้องอยู่ที่เรา
ค่าเคสละ
นะคะเออ
ใช่ไหม
1,000 1,000
ใช่ไหม
เพราะปกติอะผมจะจ้างจิตอาสามาก็คือให้เขา300หรือ500ถ้า
อืม
รู้แล้วแต่ระยะเวลานานไม่นาน
อืม
มันจะนั่งมันจะหนังแขนแต่นี้เนี่ยเราอะจ้างน้องเข้าไป
เอา แล้วเห็นพี่ศิลาเขาบอกว่านมของเราที่จริงของเราเบิกได้ใช่ไหมนมกระป๋อง
ไม่ได้นะพี่
เบิกไม่ได้เหรอ
ใช่เบิกไม่ได้เราไม่มีใบรับรองแพทย์ไม่สามารถเบิกกับไอสมาคมคนตาบอดได้
รอ เราใช้สิทธิ์บัตรทองได้ปะ
ไม่ประกันสังคมทั้งคู่
ประกันสังคมทั้งคู่นะ
ใช่เบิกไม่ได้
เบิกไม่ได้
ใช่มันนอกเหนือรายการจากหมอ
ไม่ใช่สิทธิ์บัตรทองประกันใช้ประกันสังคมประกัน
ไม่ประกันใช้ประกันสังคมครับสิทธิ์คนละคนคนคนละภาค
คนละ
ใช่ตลอดชีวิต
แล้วนั่นเห็นมีสายยางที่คอสายยางอะไรของใคร
ใช่ให้อาหารนะพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เขาที่เป็นขวดเป็นอะไรอ่ะเขาก็จะป้อนของเขาเอง
อ๋อ โอเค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  อืมอ๋อที่เป็นบอกขวดไอ้ขวด
ขวดซอสขวดอะไรพวกเนี้ยพี่
ซอสเออ
แล้วก็จะมีมอร์ฟีน
เนาะ
มอร์ฟีนก็ชงกินเองอะไร
เบื้องต้นผมมีเบอร์พี่แล้วเนาะเบื้องต้นเนี่ยทางสโมสรไลออนนครปฐมและสโมสรไลออนบ้านโป่งก็มี
ครับ
มอบเงินสมทบมาเพื่อที่จะเป็นค่าเดินทาง
ครับ
ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันบางส่วน
ครับ
แล้วของเราเองวันนี้มีนมมาให้มีน้ำเกลือมาให้
ครับ ครับ
เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้านี้ไปก่อน
ครับ ครับพี่
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองคุยกับสโมสรไลออนกระทุ่มแบน
ครับ
ที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี้ย
ครับ
ว่าสามารถที่จะช่วยอย่างไรในกรณีเคสนี้ได้บ้าง
ครับ
พวกนมกระป๋องเนี่ย มันไม่ได้เป็นยา มันเป็นถือว่าเป็นอาหารใช่ไหมอาหารเราต้องซื้อเอง
อาหารครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมโอเค ดังนั้นก็จะมีเรื่องอาหารที่เราต้องใช้แล้วก็ค่าเดินทางไปหาหมอ
ครับ
นะเดี๋ยววันนี้มอบเงิน สำหรับค่าเดินทางไปก่อนเบื้องต้น 1,000 บาท
ครับ
กับน้ำเกลือเดี๋ยวให้
ครับ
นายกสโมสรไลออนนครปฐม มอบให้นะ
ครับพี่
โอเค
อันนี้จะเป็นเงินสำหรับค่าเดินทางนะคะที่
ครับ
ทางไลออนวีระเจตวิชุประเสริฐนะคะสโมสรไลออนบ้านโป่งนะคะมอบให้
ครับ
นะครับโอเค
แล้วก็
ครับครับ
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ
น้ำเกลือเอาไว้ล้างแผล
น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือแล้วก็นม
น้ำเกลือขวดอย่างเงี้ยขวดนึงอยู่ได้กี่วัน
สามวันสามขวดค่ะสามวันสามขวด
3 วัน 3 วัน 2 ขวดเพราะฉะนั้น3 วัน 2 ขวดอย่างนั้นก็อยู่ได้9 วัน 6 ขวดนะ
ค่ะ
แบบของหมอเลย
จำนวนน้ำเกลือ จำนวน6 ขวดแล้วก็นมนะคะเบื้องต้นที่ดูมา1 กระป๋องก่อนนะคะอันนี้มอบให้ไว้เบื้องต้น
ครับ
เนาะ
ก่อน
ต้นนะ
ครับ
ได้ งั้นเดี๋ยวก็มีอะไรเดี๋ยวจะติดต่อมาเป็นระยะระยะ
ได้ครับ
เราจะลองพูดคุยกับคนในพื้นที่ในชุมชนว่า
ได้ครับ
เขาสามารถที่จะช่วยเหลือ
อันนี้ทำเกี่ยวกับอะไรพี่ไลออน
อะไร ของผมเป็นองค์กรการกุศล ของพี่วิ่งมูลนิธิใช่ไหม
อ๋อ ใช่
จะช่วยเหลือคนทั่วไปของเราเองเป็นองค์กรที่ไม่ได้หวัง
ใช่ ไม่วางสิ่งตอบแทน
สิ่งตอบแทนถูกต้องก็คือ เราเองเป็นพวกที่แบ่งปันในส่วนที่เราพอมีเราก็แบ่งปันไปให้กับผู้ที่มีความต้องการที่มีความร้องขอ
ครับ ครับพี่ ครับ
ที่ด้อยโอกาสกว่า
ที่ต้องการโอกาส
นะ ที่ต้องการโอกาสโทษ
ครับ
ทีนะฮะที่ต้องการโอกาสนะฮะ
ครับ ไม่เป็นไรไม
บางที่
ผมไม่ได้ไปซีเรียสอะไรตรงนั้นนี่คือผมก็แค่ตอนเนี้ยผมพยายามวางแผนไว้
นะ
ก็คือหมดพูดตรงๆเลยนะพูดแบบว่าอันนี้เลยเปิดใจไปแล้วว่าถ้าสมมติหมดอะไรเขาปุ๊บผมก็ต้องออกจากที่นี่ไปหาที่อยู่ พี่ศิลาเขาคุยอยู่เหมือนกันว่าจะวางแผนไงผมคิดไว้แล้วพี่เราอยู่ที่เนี่ยเรามีอาชีพเดี๋ยวเราก็ไปหาเช่าบ้านอยู่อะไรอยู่เอา เราค่อยว่ากันอีกที ครับ
โอเคเนาะก็เป็นโรคไตก็มีปัญหา หนึ่งเหมือนกันเพราะผมก็เพิ่งจะรู้แหละว่าคนเป็นโรคไตเนี่ยใช้ชีวิตไม่ปกติไม่เหมือนคนธรรมดา
ครับ
กินอาหารกับคนธรรมดาก็ไม่ได้
ถามกินได้ไหม
อาหารพิเศษ
กินหมดทุกอย่างพี่
อ๋อนี่กินหมดทุกอย่าง
กินหมดทุกอย่างแต่แค่ไม่กินผงชูรสไม่กินเค็มมาก
อ๋อ โอ้แต่ในตลาดเขาไม่ใส่ชูรสไม่ได้เขาต้องใส่
ไม่ผมจะมีร้านประจำ
อ๋อโอเค
ร้านกับข้าวหน้าค่ายเนี่ยแต่ตอนเย็นๆก็3
อ่า
โมงจะทำขายเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเรากินร้านไหนที่ไม่มีผงชูรสจะกินได้
อ่า อืม
ถ้ากินผงชูรสนะ โทษนะครับใต้หน้าขาเนี่ย มันจะคัน แล้วมันจะเป็นปื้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 นเลย
อ๋อ อืม
ผมก็จะรู้อาการตัวเองอันไหนที่เราเป็นอาการของเราเราจะสังเกตแล้วเรามาสรุปเอากิน
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเราก็ต้องมานั่งระวังอยู่ตลอดเวลา
ได้
ครับ
ได้โอเคยังไงก็ให้อาการดีขึ้นนะ
ครับ
ดีขึ้นนะและร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ออกเดินเหินทำมาหากินขายของได้แล้วก็เรื่องลอตเตอรี่ที่ไอ้นี่มาก็โอ้โหเสียใจด้วย
ครับ
<laughs> แต่ที่เป็นลาก็บอกว่าโอเคเป็นยังไง
ครับ
นะ งั้นเดี๋ยวพวกผมขอตัวไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวยังไง
ครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ออกไปลุยขายต่อ
ได้ได้ได้โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
เออแบบนี้นะ
อ่าได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ
ครับเดิน
อ่า
ได้เลยครับ
คนตาไม่ดีเดินไม่ตกคนตาดีจะเดินตก <laughs> พอได้นะ
ได้ครับ
เออ